ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
เอ๋-ชนม์สวัสดิ์ มอบรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยเคลื่อนที่ให้กับโรงพยาบาลสมุทรปราการ เพื่อสนับสนุนเสริมกำลังการค้นหาเชื้อโควิด สิบเก้า แบบเชิงรุก เอ๋-ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ มอบรถจัดเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยเคลื่อนที่ หรือรถติดตั้งเครื่องอำนวยความสะดวกในการเก็บตัวอย่างสารคัดหลั่งให้กับทางโรงพยาบาลสมุทรปราการจำนวน สอง คัน เพื่อสนับสนุนเสริมกำลังการค้นหาเชื้อโควิด สิบเก้า แบบเชิงรุก โดยทำการเก็บตัวอย่างด้วยวิธีการตรวจค้นหาเชื้อทางโพรงจมูก สวอป ตามชุมชนต่างๆ และสถานที่ซึ่งเป็นคลัสเตอร์ใหญ่อาทิเช่นที่โครงการเจริญสินธานีสุขุมวิทตำบลบางปูใหม่ และที่ตลาดใหม่สำโรงตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยงบประมาณส่วนตัวของนายชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการจำนวนหนึ่งคัน ส่วนอีกหนึ่งคันหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการได้รับมอบจากมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆราชูปถัมภ์เพื่อให้การใช้งานเกิดประโยชน์กับพี่น้องชาวสมุทรปราการ จึงนำรถจัดเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยเคลื่อนที่ทั้งสองคันมอบให้กับทางโรงพยาบาลสมุทรปราการ โดยขอให้พี่น้องชาวสมุทรปราการเคร่งครัดในมาตรการการป้องกันโรคอย่างเข้มข้น
จริงๆต้องใช้โทรโข่ง
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.